เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา ที่โรงเรียนปากช่องสอง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ได้มีการจัดกิจกรรมอบจ.พบประชาชนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งในครั้งนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีความพิเศษขึ้นมานั่นก็คือ การแสดงจากสุนัขทหารของศูนย์การสุนัขทหารกรมการสัตว์ทหารบก มาแสดงให้ผู้ที่เดินทางมาร่วมงานได้รับชมกันอีกด้วย ซึ่งในวันนี้ได้มีเหล่ากองทัพสุนัขจากหลากหลายสายพันธุ์ มาแสดงให้ผู้ชมได้เห็นถึงความสามารถ อย่างเช่นพี่บิ๊ก เจ้าสุนัขพันธุ์บีเกิล วันนี้ได้มาแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการรับคำสั่งจากพี่เลี้ยง ทั้งการหมอบ การคลาน การเดินกระเพก พี่บิ๊กก็แสดงได้อย่างสมจริง เรียกเสียงปรบมือจากประชาชนได้เป็นอย่างมาก
กับบิ๊กเจ็บขาครับแกล้งเจ็บก็ได้ครับ หรือว่าเหยียบหนามก็ไม่รู้เนี่ยแกล้งเจ็บแกล้งเจ็บครับครับ
ส่วนพี่โจโจ้น้องชายต่างสายพันธุ์ของพี่บิ๊ก ก็ออกมาทำการแสดงให้ผู้ชมได้รับชม ก็เรียกเสียงปรบมือได้ไม่แพ้กัน
ครับกับงานของอบจพบปะประชาชนประจำปี ห้าเจ็ด ครับ เราชาวโรงเรียนสุนัขทหารศูนย์การสุนัขทหารมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมในงานวันนี้ครับ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่จากศูนย์การสุนัขทหาร ยังได้นำเจ้าแท็ก สุนัขพันธุ์เยอรมันเชฟเพิร์ด ซึ่งได้ถูกฝึกอย่างดีเพื่อให้เป็นสุนัขยามสายตรวจ มาทำการแสดงให้ชมด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งดูภายนอก แท็กเป็นสุนัขที่ดูจะเรียบร้อย แต่เมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ถูกฝึกมา แท็กก็จู่โจมศัตรูอย่างรวดเร็ว
เจ้าแท็ก
เจ้าแท้ก็เข้าชาร์จทันที
เก็บขาด้วยครับโอ้ เจ้าแท็กครับ สุนัขประเภทนี้เหมาะที่จะเลี้ยงไว้เฝ้าบ้านนะครับเนี่ยครับ โอ้ แรงครับ น้ำหนักก็ พอสมควรนะครับ
หลังจากจบตรงนี้แล้ว ผู้ใดที่จะอาสาสมัครเข้ามาเป็นเป็นข้าศึกรอบนะก็ยินดีนะครับ แอตตินแจกเข็มละห้าร้อยบาทนะครับ
มีไหมครับมีไหมครับนักเรียนครับผู้กล้าครับ
ซึ่งหลังจากที่สุนัขทั้งหมดได้ทำการแสดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น ก็ได้ไปพักผ่อนกันตามสถานที่ที่ได้เตรียมไว้ให้ โดยมีประชาชนจำนวนมาก มาขอถ่ายรูปกับเหล่าพระเอกของเรา นั่นก็คือบรรดาสุนัขและครูฝึก ทั้งนี้สำหรับกิจกรรมอบจ.พบประชาชนนั้น จะเดินทางสัญจรไปพบกับพี่น้องประชาชนทั้งหมด สามสิบสอง อำเภอ ซึ่งที่อำเภอปากช่องนี้ ถือเป็นพื้นที่ที่มีศูนย์การสุนัขทหารกรมการสัตว์ทหารบก เจ้าหน้าที่จึงได้นำสุนัขที่ได้รับการฝึกมาแสดงความสามารถ และนอกจากกิจกรรมการแสดงโชว์ในครั้งนี้ ยังได้มีการมอบพันธุ์ปลา มอบหมวกนิรภัย ถุงยางชีพ อุปกรณ์กีฬาแล้วนั้นยังได้มีการจัดประชุมเพื่อให้รับทราบปัญหาของประชาชนในพื้นที่อีกด้วย